มันจะ 20,000
<coughs> สำบายดีพี่น้อง ยามเช้า แม่เพิ่นกำลังสิป่นปลาทู ลูกสาวกินแล้ว เตรียมไปโรงเรียน มื้อนี้วันจันทร์
กับอีหยัง อ่อมหอยบ่
อ่อมหอย ป่นกบ
อ่อมหอยกับอันนั้น จ้ำปลาลงมา
โอ้ย สรุปเงินผ้าป่า ม.ปลาย ก็ได้อยู่ 6 ล้านกว่า เงินกีบ
7 ล้าน
7 ล้านบ่
ประกาศในอันนั้นว่า 7 ล้าน
แล้วก็ 7,635 บาท
7 ล้าน เงินบาท มันก็หมื่นกว่า พอมึงหันบ่ได้บาท
คือหันแน่นเลยจ้ะ
อ้าว บ่แม่น มือมันหมื่น นั่น โอ้ กินยากกินเย็นเนาะ
บาดมีวรรณคดีฟ้อนเด็กน้อย น้องน้อยนักเรียน มีอยู่สามชุด แล้วก็เฮาก็เอาเงินนั้น ตัวเก็บนั่นเฮือนละ 100 นะ มาแยกออกใส่ซองให้เขา มีกำลังใจเด็กน้อยนะ ซองละแสน เขาก็ไปปันกันได้เฮ้ย เขาก็ไปแลกเงินใบพันไปมาแบ่งกัน เขาก็พื้นและเด็กน้อยเนาะ ให้กำลังใจเขา
ห้องได้ละ ห้องได้ละ
หมดคู่ห้องละ 300,000 ผู้ฟ้อนสามนุจุ บัดนี้นักกีฬาแล้วก็ประตูละ 300,000
โอ้
เขาได้ประตูหนึ่งวานนี่ ให้กำลังใจเขา เจ๊นั่นเด้ ยอดทั้งหมดนะได้ 6-7 ล้านนี่แหละพี่น้อง แล้วก็ 7,000 กว่าบาท ก็ถือว่าเสียมาสร้างห้องเฮียนเนาะ เพราะว่าห้องเฮียนน่ะบ่พอ ยังอยู่สองห้อง
ล้านกับหมื่นกว่า
ห้อง ม.7 เพราะว่ามาสอนอยู่
20,000
อยู่สโมสรเนาะ แล้วก็คันมันเหลือ ยันบ่เหลือดอก สิซ่อมมันโรงเรียน ม.1 ม.2 หั่น
ลอย ลอยเอ้ย
บูรณะ
ขึ้นป้ามากอกให้แม่นะลูก
บูรณะใหม่พี่น้อง เพราะว่าอันหน้าต่างก็ 21 ป่องเนาะ บัดนี้ประตูทางเข้าน่ะก็สามป่อง เพเบิด สิไปใส่ในหั่นแหละ หารายได้อย่างเข้าโรงเรียน
ม.ปลายนาโมง
ม.ปลายนาโมง นี่พี่น้อง แล้วล่ะ เตรียมเสิร์ฟ
เอามาให้
พี่น้องพร้อมเสิร์ฟแล้ว
มา มา โอ้ยโอ้ก็มานะ ลงมากินอยู่พี่มอมเอ้ย อันอย่ามาใกล้หลายคนนั่น โอ้ย
ที่สามคนเพิ่นน่ะบ่ ถ้าเป็นบ่ได้ซื้อ
น้ำ
มามาพี่น้อง
กินละยาน่ะ
มาเซย
อ้าวอีปิวด้วยจ้ะ
แกะจะเพิ่นเขาจะเพิ่น มีแต่แกะมีเงินเลย
เอาเงิน
มีแต่คนมีเงิน ว้าย เนี่ยได้เดี๋ยวนี้
อืมลูกนี่
นั่น
ทั้งหมาทั้งไก่
มาเด้อพี่น้อง ต่อยก้นจูบปาก หูอื้อเป็นอะไรบ่ได้ยินขาดเลย
มากสิตบให้ ก็ตบให้เศร้าแล้ว
นั่นขึ้นมาอีกแล้ว มันเป็นอะไรมันถึงขึ้นมา
เบิ่งมาเบิ่งกล้องทำไมด้วยลูก เอามาให้แม่
ยัง
เอามาไกลกว่ายับเข้ามา เอาใส่ฟิวด้วยค่ะ
อยากแล้ว
เอาล่ะ
จับขวดหลบพี่น้องเขาเอาผ้าอะไร
ไว้รู้หนูอ่ะ
กินข้าวคำเดียวกับใส่อึกจ้ะ พักปลอดสารพิษ จากสวน ใส่แต่ขี้งัวขี้หมู ฮะ ผมมีสารบ่เลย
สร้างกับสร้างกี่มือครับ
สะเดาหวานพี่น้อง แซ่บ สมพักกับจากสวนพี่น้องเอ้ย จากสวนสดๆปลอดสาร นะฮะกระติดว่าจะได้กลับไปหารถ บนกระโดนเจียวใส่น้ำปลา อ้าวปิ้วไว้ค่ะลูก ขาหมูก่อน เต่าก็มากัน
ลุงคง ออกรถหกล้อป่ะ
คงแบบแหน่ทวนฮะ
เออ แบบรถท่อนเนาะ
นั่น
เนี่ย เรือนเหรอ พี่เอาเลย มันรถมันคันนั้นทำไม
เราซื้อผ้าบ่ เป็นจอดทางมัน เราที่กับผ้า
หาเงินได้
เอาไหนก็แก่เขาเฮ้ย มันก็ขักกว่าคนใด
มันได้มันสตาร์ทยากเลยว่ะคันนั้น
พักเป็นสวนพี่น้องเอ้ยม่วนเขาม่วนเขา บิ๊กให้มันอีแม่เบิดเลยค่ะ นี่ใช่อีกหนึ่งเลย คันไหนไปเป็นเดือนอีกตอนนั้นนะ
นางต้อยเอาเงินเงินละพันให้ เงินให้พ่อบ้านอ่านครับ
เงินละพันตัวไหน
เงินละพัน
มันต่อย บ่
นางต้อยเหรอ
อ๋อเงินละพันเก็บเห็ดทางนะ
มันแย่เพื่อนเนาะ บ่ได้ยากคน
บ่หนักก็ดีละ
บ่ยาก เขาว่าแย่ก็แย่
บ่ต้องหน้าว่า
อยากอยู่นำพ่อนำแม่
กูเสียกล่องมึงเสียดัง
เออ บ่ยากอะไร ยากว่าอยู่นำพ่อนำแม่เหรอ เรียว
เอาจะคือบ่กิน
เห็น
กินผักหลายๆพี่น้องมันจะมีวิตามิน บ่มีวิตามินซื้อบ่มีเงินซื้อกินวิตามินของมีราคากินอันนี้แหละ วิตามินสุดๆเลยนะ กินผักหลายๆมันบ่วง
ใส่ผ้าขาวบ่
<laughs> เอาอันนี้เขารุ่น เจ้าเป็นคนแต่ง เขามาว่าข่อย นี่มันจะมีลายพี่น้อง สะดาวหวาน
เนี่ย ว่าได้หูสินอ่ะ
แล้วกูเอิญมาจากคานนะ
ไอคิด ไอคิดดอก
หัว เออผมไม่ความ มันกล่องจะไปเบ้ย
หูอื้อคังบ่ยิน
เขี่ยจนว่าหนาจอ ไล่เขี่ยที่ร้องให้เล็บถือ ให้จะให้เล็บถือหนาจอ พี่เปลี่ยนกับบ่มีขึ้นได้แล้วไหนหายาก มันขึ้นสวรรค์ เบิดอีกแหละ
กินยัง
คือกินกระดอดให้หมอม เป็ดก็กินผักชีบ่ โคตรสกปรกสูน่ะ
โกงบ่
งัวเข้าไปทางไหนเลย หึ เพิ่นขึ้นทางนี้เนี่ยบ่ไปไกล เขาบอกกินกับผักชี ไปจกกินข้าวอีกกระจก
ตัดเบิ่งมันเงินอยู่
เอาน้ำมาลง น้ำลงอ่ะมันบ่ได้ขอก็ขอแห้งๆกึกแบบขอออก เอาน้ำมาลง
ออกหมดอีกแล้ว
กินหลายดีรอแมวก่อน
ว่านนี่เตะบานทั้งเมืองเพิ่นมา ศึกษาเมือง เตะบานครับบ่ได้ซ้อมจักเทื่อเนาะ
กินไหมนะ
เขาเจ้าพอ ไปซ้อมเด้อเขาเจ้า
กระสอบนั่นเนาะ
หน่อยมีแต่เมื่อยหรือล้มแล้วไผก็
ใครเนี่ยลง ชื่อหมูเถา มันต่อยบันปันเจ้าใครอีก บันปันเมื่อโก ขอยังว่าเยอะจะลง
เขาลุงดอนนู่น
อืม
เขาจันนัด
อืม
จันที่จันเขียว
อาจารย์เตะต่อเสมอ เอ้า เจ้าคือบ่กิน บ่มัก
ก็ข้าเขาเบื่อแล้ว บ่ค่อยกินส้ม
เบื่อมันคนละเบื่อเฮ้ย หมากบวบขมกับผักกะเดา อันนี้มีวิตามิน มันบ่จะขม มันมัน กินเข้าไปมันมันหอมๆ กินเข้าไปแฮ่งหวาน แต่ว่าบางต้นก็ขมแฮง
มีทั้งจ้ำปลา ป่น แกงหอย
เสียดาย
ส้มผัก เก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้พี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม สบายดี